งานบริการผู้หญิงนะครับ สรุปตัดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะครับ ข้อมูลนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ คนที่ได้น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนก็ เตรียมตัวอ่านหนังสือสอบรอบถัดไปครับ ส่วนคนที่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนขึ้นไปก็เตรียมตัวที่จะสอบทักษะ ตามนั้นนะครับ อันนี้ข่าวล่ามาเร็วข่าวล่าสุดแล้วครับ น่าจะจบกันลงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนครับ ยี่สิบห้า ข้อครับ รอบถัดไปเตรียมตัวให้พร้อมครับ สำหรับคนที่ผิดหวัง ส่วนคนที่สมหวัง ขอให้ตั้งใจติวทักษะต่อไป เพราะเขาจะมีการตัดอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ขอให้โชคดีครับ